แฮมคือผมก็ไม่ได้จะจะจะอวดอะไรนะ คือผมอ่ะนะได้งบมาจากนาย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดี ผมก็เลยคิดคิดว่า เออเอามาทำสวนสนุกดีไหม ผมก็เลยมาเปิดสวนสนุกที่นี่เลย ที่ดินของนาย ในแดงอะนะ ผมก็จ้างเขามาสามพันห้านะ จ้างเป็นรายปีนะ ผมก็จะสร้างสวนสนุกให้กับคนเขา นี่คนของผมเขามาเที่ยวกันเต็มเลย อ่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะกันนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจครับว่าผมสร้างก่อนยังไง อันนี้ก็คือว่ามันเป็น trailer ที่ผมเขาจะให้สร้างเขาให้สร้างก่อนนะครับครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้เกริ่นไปต้นคลิปนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะมาสร้างสวนสนุกเนาะ อ่ะงั้นเราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเรามาสร้างอะไรดีกว่านะครับผม อ่างั้นอันดับแรกครับผมผมก็จะสร้างเป็นศูนย์อาหารก่อนละกันเนาะศูนย์อาหารนะครับ ซึ่งศูนย์อาหารเนี่ยผมก็ทำเป็นเหมือนกับสวนสนุกที่ ผมขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะเดี๋ยวอันนั้นเอานะครับผมก็ จะทำเป็นฟู้ดแลนด์นะผมก็คือว่าจะมีพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้มาตั้งเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วก็มีพวกโต๊ะอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมมีพวกโต๊ะอาหารอะไรมาให้ เอิ่มผู้ที่ได้มาเที่ยวเนี่ยได้มาลองกินอาหารพวกนี้กันดูนะครับว่ามันจะ อร่อยแค่ไหนนะครับผมเนาะ ก็เข้าสู่ช่วงของเออเราก็จะมาทำ พื้นก่อนนะครับผมพื้นที่จะให้คนเนี่ยเขา ได้ได้นั่งกินนอนกินกันอย่างสะดวกสบายนะผมไม่ให้นั่งบนพื้นหรอกมันไม่อันนั้นนะจ๊ะ ต่อไปเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็ นำพวก ร้านอาหารมา ตกแต่งได้เลยนะครับผมแล้วก็กดไปที่เออ รูป ส้อมกับ มีดนะครับผมแล้วก็ผมก็จะตั้งทุกร้านเลยนะครับผม คัดสรรร้านอร่อยจากต่างประเทศเลยมีทั้ง เครื่องอะน้ำอัดลมพวกพิซซ่าไอศครีมเฟรนช์ฟราย Slurpee พวกเครื่องดื่มร้อนๆเช่นกาแฟ candy floss ถ้าผมแปลผิดยังไงก็ ขอโทษทีนะครับผม candy floss น่าจะแปลว่าสายไหมหรือเปล่านะมันเป็นพวกลูกอมแล้วก็มีคำว่า floss นะผมป๊อปคอร์นแล้วก็เบอร์เกอร์แล้วก็มีพวก refreshing fruit ก็คือผลไม้นะครับผม โอเคนะครับผม เราก็จะมาทำการตกแต่งฟู้ดแลนด์เรียบร้อย แล้วนะครับผมเนาะ โอเค ผมก็จะทำการวางพวกต้นไม้ อะไรพวกนี้มา เขาเรียกว่าอะไรมา มาตกแต่งทางเข้าแล้วกันเนาะ จะได้ดูมี แบบ มีความสวยงามบ้างอะไรเนาะ เป็นแบบสวนสุนทรียภาพ อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผม สิ่งที่ห้ามลืมนี้ก็คือของตกแต่งนะครับผม เวลาตกแต่งเป็น อะไรดีเนาะ ไม่ ไม่เอาดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบรกตาไปหน่อยเนาะ โอเคนะ ต่อไปเราก็จะวาง เป็น ไฟไหม ถังขยะ อ่า สิ่งที่จำเป็นสำหรับในการวางฟู้ดแลนด์ก็คือถังขยะนั่นเอง ไม่ทันไรก็มีคนทิ้งขยะแล้วนะครับผม ขยะเป็นกองสีเทาๆอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม วางไว้สัก สามสี่ จุดแล้วกันเนาะ โอเค เรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็ ก็เป็นการ การ การ การเก็บขยะ เก็บขยะท่านี้เหรอ <laughs> นึกว่าสไปเดอร์แมน อืม นะครับผม โอเค เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับผม เราจะไปสร้าง เอิ่ม เครื่องเล่นอีกสักหนึ่งเครื่องเล่นละกันเนาะ ซึ่งเครื่องนี้ก็คือ Carousel หรือ เอ่อ ม้าหมุนนั่นเองนะครับผม ม้าหมุนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังมีงบไม่พอนะครับผม จะสามารถเห็นนะครับว่ามุมขวาเนี่ยผมมีตังค์ประมาณ ห้าพัน กว่าเอง ถ้าผมสร้างอันนี้เนี่ยผมจะเหลือตังค์แค่ แค่เพียง หกร้อยห้าสิบห้า บาท แต่ไม่เป็นไรเพื่อคนดูทำได้นะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาปั่นเงินเอาละกันเนาะ โอเค อันดับแรกเราก็ต้องสร้างทางเข้าแล้วก็ทางออกก่อนนะครับผม ทางเข้าทางออกเนาะ ก็จะวาง ทางออกก็จะวางเป็นทางฝั่งขวาแล้วกันนะ ขอหมุนหมุนแป๊บหนึ่งนะ หมุนก่อนนะ แล้วก็กด ไปเลย โอเค ต่อไปเมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดไปที่แพดนะครับผม แพดเนาะ แล้วก็วางออกมาเลยนะครับผม อันนี้ทำเป็นทางตรงนะผม ทางเข้าเป็นทางตรงเลย ส่วนทางออกก็จะเลี้ยวขวามาแล้วก็มาบรรจบตรงทางเข้านะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม อ่ะ ต่อไปเมื่อสร้างแล้วเนี่ย ก็ตกแต่งด้วย ต้นไม้เหมือนเดิมนะครับผม ต้นไม้นะครับ เนาะ ให้มันดูสวยงามก่อนจะ เข้านะครับผม เพื่อให้ม้าหมุนเราเนี่ยมันดูมีสีสันนะครับผม ต่อไปเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็ เออ ไป ผมว่าเดี๋ยวผมเออไป ไปสร้างไฟดีกว่านะว่าฟู้ดแลนด์ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีไฟนะครับผม ไม่ต้องเรียกว่าไม่ค่อยมีไฟหรอกผมมันไม่มีไฟเลยนะครับผมเนาะโอเคผมอาจจะต้องลงทุนอีกสักนิดนึงนะผมต้องลงทุนนะครับผมด้วยการ วางไฟนะครับผมกดไปที่ lantern นะครับผมแล้วก็กดไปที่ light ทำเป็นทางขวาซ้ายทางซ้ายขวาเลยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยนะ จะทำเป็น ทางเดินแล้วก็มีไฟตกแต่ง ไม่ให้มันมืดจนเกินไปนั่นเองนะครับ โอเคติดไฟเสร็จแล้ว <gasps> อะไร